ภาษาเทพ The Live Man Toy Life Girl ผู้ก่อนมูลาฮีตาโมฮาลาดีไลฟาโพเกิล
ฮันลากิมาลีไลฟ์โด
เลเกล ไลฟ์ยน
จึงปังตั้งแต่ร้อยเกิล ไลจึงเกิลจึงเกิลจึงไลปัง
กูไปก่อนนะ
เพลงใหม่อะไรเกิดลิทแทนมอย
สวัสดีครับ เชิญพบกับเพลง Life Girl เอวสงำคึมตรงคิวซิงทะลิงมิงตองปอง
ไล จุยละให้ตอมไม่เดโซ
โอ้ยยังจะตายอีกแล้ว
เฮโซเนนาโฟไล
ไล กู
ง่ายๆอย่างนี้เลยไอ้ง่ายๆอย่างนี้เลย
จะไล่ไม่ไหวผมจะไปเรื่อยจะไล่ไม่ไหว
อันนี้อันนี้แพ้ภูมิเอง
ขอโทษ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 
ฝากด้วยกันนะครับผมเพลง Life Girl
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปฟังกันด้วยน่ารักมากๆ